คลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกล่อง Login Box ครับ ซึ่งเดือนมีนาคมนี้ผมก็ลืมเปิดซะสนิทเลย หายไปเลย ไม่รู้ว่ากล่องเดือนเมษามันจะ ให้อะไรมานะผมก็ไม่รู้นะ งั้นผมก็แปะไว้ดีกว่า งั้นแปะผมแปะเสร็จแล้วครับ ไม่รู้ว่า มันมีอะไรบ้างนะผมไม่รู้นะ ผมแปะดูให้แล้ว งั้นผมก็เปิดกล่องแรกครับกล่องแรก มันจะเปิดแบบเรียงกันใช่ไหมกล่องแรกไหมกล่องแรก ฮึบโอ้โหอย่า ใช่ไหมจิ อย่าจริง กล่องที่สอง โอ้โหเฮ้ยไม่ได้เดือดร้อนจากขนาดนั้นนะ เขาได้ใช้อยู่นะโอเคเขาได้ใช้อยู่ แต่ว่าไม่อยากได้เท่าไหร่นะกล่องที่สาม คือ ปีก15 วัน เอ้ยปีกนี้เบื่อชิบหายแล้วเบื่อปีกนี้เก็บดีกว่า ไปเก็บไว้ กล่องที่สี่ โอ้โหชุบแบบ hyper ซะด้วยโอ้โห เอากล่องที่ห้าแต่เลยไหมกล่องที่ห้า กล่องที่ห้า โอ้โหยา critical damage critical rate โอ้จบแล้ว กล่อง Login Box 5กล่องนี้ไม่มีอะไรดีเลยครับ ไม่รู้มีคนเปิดได้อะไรดีบ้างไหมผมส่วนผมเปิดนี้ไม่เห็นมีอะไรดีสักอย่างเลย <laughs> งั้นผมก็ขอตัวดีกว่า คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นแหละ สั้นมาก คลิปสั้น โอ้ยนี่ก็3 ทุ่มแล้วโอเคเดี๋ยวผมก็ นอน ก่อน เกือบว่าต้องดูต้องตรงนันกิวก่อนจะนอนสิไม่ได้ ไปละ